ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้อง FC สุขุสุขคนมาค่ะมากินข้าวแลงนำป้ายุกับลุงจอดค่ะเพื่อนวันนี้มีย่างลุงจอด
ฝรั่ง auch wieder da.
<laughs> Ich bin wieder da.
<laughs> Ich bin da, ฝรั่ง ist da.
เออ <laughs> ลุงจอดว่ามาแล้วมาแล้วอาจารย์
กินข้าวครับ
อืม
Wie war das? ผัดกะเพรา กัดครับ Ah, ja, ich lasse es besser, sonst Zunge kaputt.
ผัดกะเพรา
Das erste Mal war gut, ja? Der letzte Rest vergesst er einfach.
ผัดกะเพรา
<laughs>
คนเนี้ยเออลุงจอดผัดกะเพราก็จะเป็นเบายากก็ซ่าเนาะเออ
Pau, Pau.
ผัดกะเพราหมู
Eier, Ex, Eier.
นี่ไข่ไข่
ไข่ ไข่ผัด ไข่
ไข่ไอ้อะ
ข้าว ไข่ข้าว oder ไข่ผัด
ไข่ดาว
ไข่ดาว ดาว war's.
ไข่ดาว
Immer selber. <laughs> ไข่ดาว Ich nehme auch ไข่ดาว
โมเมนไข่เหย้าไข่ดาวลุงจอด
ไข่ดาว ไข่เมา Miau. Ist nichts heute Miau.
ไข่ เหย้าว่าสันกันมัน
Kein Miau.
ไข่ดาว
Kein Miau.
ผัดกะเพราไข่ดา
Der klebt nicht.
ว
Der klebt aber ein bisschen hier.
Guten Appetit
Danke gleichfalls.
มาค่ะเป็นเพื่อน FC พี่น้องสุขุสุคนมาเด้อมากินข้าวนำกันข้าวแลงผัดกะเพราไข่ดาว อันนี้ผัดผักรวมค่ะเพื่อนไปอยู่คิดอยากผัดผักรวมเนาะค่ะเนาะกันเลย
Kakao.
จัดเลยมื้อนี้ค่ะ จานใหญ่ๆเลยก่อนอื่นไปอยู่กะขอบคุณเพื่อนๆพี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อค่ะให้กำลังใจ
War schon fertig? Hast du schon gegessen? Hab ich gar nicht gesehen, ne?
ขอบ คุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะเพื่อนลุงจอดว่าขอบคุณพี่น้อง FC แล้วสิไปแล้วที่ว่าซั่นว่าบ่ทันได้กินบ่นะบ่ เออก่อนสิลงมือก็
Mmh. Ja, wir hat nichts mehr.
ขอบคุณพี่น้อง FC ก่อนเด้อเนาะ
Hm? Du auch?
Ja, lass mal. Ich esse erst.
Du essen erst Gemüse. Das kommt noch dazu, Gemüse, oder? Wie machst du das?
Ah?
Ich mach mir, ich hol mir selbst.
Ja, jetzt hab ich. Ah, das ist.
Ah ja, nicht drauf, Seite. Extra esse. Pilze, alles da. Guck mal, Tomate auch, ja.
Ja. กินจ้ะไปอยู่ผัด ใส่เห็ด
Ich nehme alles.
ช่ำบิยองน้ำค่ะผัดใส่เห็ดอ่ะ
Ja, guck mal da, nur ein Dings mit mir. Guck. Ja, nur eins.
โอ้ยให้ผักโคโคลีอันเดียว นึงมานะบนนี้ลุงจอดโอ้ยยังเป็นตานั่นเนาะลุงจอดอ่ะเอา
Brokkoli, ja, ja, Brokkoli. Ah.
เอาไปเมื่อจานซะกันอ่ะอะไรเป็นที่
Ja, ja. Ja, ja.
เอาไปเมื่อจานซะกันผู้เดียวเนาะค่ะเพื่อนลุงจอดบอกเล่นนะคะเพื่อนลุงจอดเป็นคนขี้เล่นมักบอกหยอกไปอยู่ จ้ะ
Boah, kam eben Schwung raus, Alter.
บ่ทันได้ซิมใส่เกลือ Erstmal muss probieren จ้ะ
Brauch nicht bei dir. Weiß ich eh für
บ่ทันได้ซิมใส่เกลือแล้วค่ะเพื่อนมันฝรั่งนี่ขาดเกลือบ่ ได้เนี่ย
Verlang, Pfeffer, immer Pfeffer und Salz.
ฝรั่งนี่ขาดเกลือบ่ได้ค่ะ เพื่อน
Das ist hier nur Verlangen hier.
<laughs> เกลือว่าซั่น
Das
ว่า
nicht den scharfe Kram da. Oh. Korn, Korn.
อืม
Mhm.
อืม
Mm. Mm, mm. Oh, da ist viel voll runtergefallen, Salz. Mhm. Ist das irgendwo gehocken oder was? Keine Ahnung. Was ist das wieder für Grünzeug?
อร่อยค่ะเพื่อน
Aloe.
อืม
Aloe, Aloe. Ich weiß noch nicht.
แซ่บ
Sepp, Sepp. Ich bin gespannt, Sepp.
นะ
Oh.
ฝรั่งเขาเจ้ากินเขาเจ้าราดจังซี่เลยค่ะเพื่อนราดแบบผสมนะบ่คือแต่เฮากินนะแต่เฮาสิตักแล้ว ก็
Verlang braucht Brühe. Zum Schlucken, das schluckst.
ค่อยๆแยกกินนะ
<laughs> Verlang,
แต่ว่าฝรั่งนี่กินนะ
Verlang, Verlang. Ah, hier ist gut.
<laughs>
Guck. Oh, hier Sammlung.
พูดนะ ผสมหมดเลยเออ
Verlang immer schön nass. Mm, besser. Also trocken ist nichts. Das ist mit allem so, oder? Immer ein bisschen nass sein, ne?
ตัว
Ah ja. Besser.
เขาเจ้าสิกินแบบราดข้าวเลยนะคะแบบกินคือข้าวแกงราดข้าวไหมเทราดแล้วก็ผสมผสมกินนะจะกินแบบนี้นะ อืม
Mm, Sepp, Sepp. ครับ
อร่อย
Schmeckt gut.
Danke.
Sehr gut gemacht wieder, wie immer.
อืมแล้วย่องกินอีกแล้วค่ะเพื่อน
Mm.
จอ
Schmeckt gut.
ดมักย่องกินอีกแล้วจอดเดี๋ยวอาหารโปรดอาหารถึกบากผัดกะเพรา mit Reis เนาะ จอดกูดเขานะ
Mhm.
แต่อาหาร ถึกปากอ่ะอืม
Alles weich. Bisschen kalt vom viel Babbeln.
อืม ผักปลาอยู่อย่าผัดเละจักหน้อยค่ะเพื่อนเพราะว่าหยังเพราะว่าลูกจอดฟันบ่ดี <laughs> ผักปลาอยู่มักผัดแบบสีเขียวจักหน้อยแล้วอันยำกรอบๆไหมพอดีลุงจอดฟันบ่ดีปลาอยู่ก็ต้องเลยผัดให้มันสุกเนาะค่ะเนาะ Normale,
Karton?
Normale Gemüse nicht so weich, weißt du?
Mhm.
Gemüse gefangen, ne? Ist grün und kurz, aber wegen dich, ich hab
War lang, schön weich. Ja.
<laughs> wegen deiner Zähne habe ich so
Das hat mit Zähnen nichts zu tun, aber
weiß ich mal. Mhm, ne?
nein, das ist schön so.
<laughs>
Mhm. Hört man nichts.
อืม
Dann schön kauen. Bei dir immer.
อืมฝรั่งมักกินคือสุกแล้วนะ
So. Tomate. Mhm.
<laughs> ลุงจอน
Mhm.
อืม อืม
Ja, ich bin Künstler, hab's reingedeckt. Ess die mal mit dem Stäbchen. Bing, tschung.
อืม ลุงจอสิเล่นมายากล <laughs> ในภาคเขาอีกแล้วลุงจอนเนี่ย อืม อร่อยของเขา ช่วงนี้เฮ็ดเวียกสวนกันค่ะเพื่อน
Und FC hat den Knaller vermisst.
เดี๋ยว
Hm? Haben Sie den Knaller vermisst?
อืม ลุงจอดว่ากินฮอดเป็นเพื่อน FC สู่ขู่สุคนเด้อค่ะ เพิ่นบ่ค่อยได้มากินข้าวบ่ได้กินข้าวมา <coughs> บ่ได้กินข้าวออกคลิปนำกันโดนแล้วค่ะเพื่อน เพราะว่า
Wohl, wohl.
บ่ เพราะว่าเฮ็ดสวนตัดกิ่งไม้แล้วบัดนี้ลุงจอดนี่เข้างานกะดึกแม่ค่ะเพื่อน Viel zu tun und weißt du
Ja.
und du arbeitest auch viel, ja.
Auf jeden du. Schlafe.
ลุงจอดว่าเวียกหลาย เวียกหลายนอนว่าซั่นว่าคือเพิ่นเข้างานกะดึกแล้วยามเว็นมันสินอนมาค่ะเพื่อนนอนกับพุ่นเด้ ค่ำพุ่น บางเทื่อกันคือนอนยามเว็นบ่คือนอนยามคืนนี่ค่ะเพื่อน Ich hab gesehen jetzt am Tag schlafen nicht so wie Abend, weißt du?
Mhm.
Dann, ja, ne?
Post da klingelt hier, da saugen.
Ja, willst du noch Gemüse?
Ja, Katastrophe. Ich hab noch. Ich hol mal noch.
เพราะว่า บ่คือนอนยามมันเว็นไหมคะเพื่อนเออนอนยามคืนนี่มันสิ นอนยามเว็นนี่มันสิบ่คือยามคืนเพราะว่าหยัง เดี๋ยวกับไปรษณีย์มากดออดแล้วก็ เดี๋ยวอันข้างบ้านตัดรั้วบ้านนี่ยังไปสินะช่วงนี้เขาเจ้าเฮ็ดสวนนะ
Ich will essen in Ruhe.
มาอยู่เฮ็ดกับข้าวหลายๆไปอยู่ก็สิ ห่อให้ลุงไปเฮ็ดกินหม่องทำงานนำค่ะเพื่อน
Ich freue mich, wenn es wieder warm ist draußen.
อืมเหรอ อืม ลุงจอดว่างานฮ้อนหน้าฮ้อนว่าซั่นว่านะ
Mhm.
งานฮ้อนหน้าฮ้อน อากาศหนาวบ่ค่อยชอบนะคะเพื่อน Du magst keine Kaltwetter, ne? <laughs> Nee, ne?
Muss man sagen.
Mhm.
Könnte ausfallen.
Ja.
Überspringen, weißt du?
นะ ลุงจอดที่มักอากาศร้อนค่ะเพื่อน แล้วก็บ่ค่อยบ่ชอบดิอากาศหนาวๆสิอากาศบ้านเฮาแดดอะเป็นเพิ่นชอบชอบค่ะเพื่อนเพิ่นมักแบบนั้น
Hm. Guck, das ist wie ein Fisch. Er lebt noch. Guck.
<laughs>
Hm? Kennst du die roten Fische? Hm?
Welche?
Hm. Hm.
Mhm.
Goldfisch.
เอาอยู่ <laughs> ป้ายุ ว่ามันค่ำแล้วป้ายุเลยผัดผักกินยามมื้อแลงค่ะเพื่อนยามมื้อแลงป้ายุบ่อยากกินข้าวบ่อยากกินเนื้อนะคะเพื่อนพวกเนื้อพวกอันนี้เนาะยามค่ำๆไหมอยากได้ผัดผักรวมกินเนี่ย
Gehen, gehen.
อืม Ich habe gesagt, ja, Backen Gemüse. Gut, für Abend ist gut, weißt du?
Ja.
Mhm. Ich will nicht so viel Fleisch oder so, weißt du, bei Abend.
Für mich ist Tag. Ich muss auch noch die Arbeit.
<laughs> อันนี้ข้าวสวยลุงจอดดิค่ะเพื่อนหมดมื้อ มันตื่นวางบ่ายสามบ่ายสามบ่ายสี่โมงอะนะตอนนี้ก็6 โมงแลงแล้วค่ะเนาะนี่สิเป็นข้าวเที่ยงลุงจอด ข้าวเช้าข้าวเที่ยง Frühstück und Mittagessen für dich, ne?
Ja, das ist mal Frühstück, mal Mittag.
Mhm. Frühstück.
Abends esse ich auf der Arbeit.
อืม อาหารแลงไปกินอยู่หม้องทำงาน <laughs> เข้างานแล้วก็พักนะคะเพื่อน นั่นคืออาหารแลงลุงจอด
Ja, ein bisschen ist ja aus dann wie eine Eule. Ist jetzt schon fast wie eine Eule.
<laughs>
So ein Eule-Auge.
เพิ่นว่าเพิ่นนอนเว็นบ่ค่อยหลับดีนะ ตื่นขึ้นมาคือนกเขาเพิ่นว่ามันคือนกเขาเนาะ
Hm. Hm.
ไปรษณีย์มากวนเนาะกดออดเที่ยวกดออดนะ บ่ได้หลับอันนั้นนะเป็นหลับเป็นตื่นไหม ตื่นมาปานนกเขาแมวว่าซั่นว่านกเขานะ สร้างเว้าเนาะลุงจอดเนาะ <laughs> Hab noch Leute.
Ja, reicht dann aber.
Hm?
Komm ich mit auf die Arbeit.
Mhm.
Mm.
แซ่บทั้งสองอย่าง อะไรกูดเนาะ
Ja. แซ่บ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 ครับ Ist das so? Ist doch Löffel besser.
เนาะ คลิปที่แล้วป้าอยู่เว้าเรื่อง เอากิ่งไม้ไปทิ้งสวนนะคะเพื่อนโอ้ย มีคนมาอันคัดค้านป้ายุอันไหมคะเพื่อน <laughs> เพิ่นคัดค้านบักคักเลยนี่ค่ะเพื่อนว่า ป้ายุว่าบ่แม่นสวนป้ายุ สิขอเบิ่งโฉนดป้ายุพุ่นไหมคะเพื่อนเออป้ายุว่าได้เลยป้ายุว่าจังซี่นะเพราะว่า ค่ะ แล้วว่าบ่แม่นสวนป้ายุเรานำไปเบิ่งอันหม่องป้ายุถิ่มขยะฮอดสวนป้ายุพุ่นไหมคะก็แล้วก็ยังไปฮอดสวนป้ายุก็ยังว่าบ่แม่นสวนป้ายุอยู่ อัน จังใดจังอันมาว่าบ่แม่นสวนเฮานะ <laughs> ห้ามเอาไปทิ้งมานะมาหามเฮาไว้บ่ให้เอากิ่งไม้ไปทิ้งสวนเฮานะคะเพื่อนโอ้ยป้ายุก็ บางเทื่อป้ายุก็อยากขำนะคะอิ่มแล้วบ่ลุงจอด อิ่ม
Ihm?
อืมสัตว์
Satt.
อืม
Satt.
สัตว์ นี่แม่
Alles gut. Nimm ich noch mit, was?
อายุ กลับมาส่วนเพื่อนๆกินข้าว แลง นำ กันเนาะค่ะเพื่อน
Nimm ich mit auf die Arbeit. Mhm.
เนี่ยลุงจอดห่อว่าซั่นว่าหั่นเด้
Mhm.
อย่า <laughs> สิห่อไปกินหม่องทำงานค่ะเพื่อนไปแล้วค่ะบัดนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
Bing.
<laughs> เดี๋ยวเด้อค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Bye bye.